หนุ่มใหญ่เหลืออด เผาเข่งปลาทู ฝากถึงรัฐบาลกับ เอ ไอ การคัดกรองคนเดือดร้อน มั่วจัด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถือว่าน่าหดหู่ใจเอามากๆ สำหรับสังคมเมืองไทยในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำเอาทั้งประเทศเป็นอัมพาตในทุกๆด้าน อีกมุมหนึ่ง มีหนุ่มรายหนึ่ง ออกมาราดน้ำมันจุดไฟเผาเข่งปลาทูของตัวเอง ซึ่งน่าจะเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวของเขา จนมอดไหม้ทั้งหมด และหลังจากนั้นเขาก็ได้อัดคลิประบายความน้อยเนื้อต่ำใจ โพสต์ลงในโลกโซเชียล ผ่าน เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า King โพดำ ไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้มีการแชร์คลิปนี้ออกไปอย่างมากมาย โดยที่เขานำเข่งปลาทูที่เป็นอาชีพที่เขาทำอยู่ประจำ พร้อมกับบูธหน้าร้านของเขา ออกมาราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาอย่างน่าเศร้า สาเหตุที่หนุ่มคนนี้ต้องเผาประชดในคลิป ก็เป็นเพราะโครงการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาท จากทางภาครัฐ ซึ่งเขาได้ลงทะเบียนไปแล้ว แต่ระบบ เอ ไอ คัดกรอง กลับแจ้งมาว่าเขาไม่มีสิทธิ์ และที่ทำให้เขาเจ็บใจไปมากกว่านั้น ก็คือพวกคนที่ลงทะเบียนไปเล่นๆ ไม่ได้คิดอะไร และมีกินมีใช้สบายๆ ไม่ได้ลำบาก กลับเอาเงินออกมาโพสต์โชว์ในโลกโซเชียลอย่างสบายใจ คนที่เดือดร้อนจริงๆ กลับไม่ได้ คนที่ไม่ได้ทำการเกษตร ก็ถูก เอ ไอ แจ้งว่ามีอาชีพเป็นเกษตรกร ดูสับสนวุ่นวายไปหมด การกระทำครั้งนี้ของเขาแสดงให้เห็นว่ามันมาจากความน้อยเนื้อต่ำใจแบบสุดๆ จึงได้แสดงออกมาแบบนี้ แล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ก็ประสบปัญหาแบบเดียวกัน และได้รับการตอบกลับมาไม่ตรงกับความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาดูแลแนวทางการคัดกรองอย่างจริงจัง ให้เกิดบรรทัดฐานของสังคมไทยด้วย ให้ชาวไทยและชาวโลกทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันโดยเร็ว
โอ้โห
มามาหาแดกกัน
พอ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 
ไม่พอแล้วปล่อยมันเถอะไม่ต้องทำหากินแล้ว
พอแล้วพอแล้ว น้ำมันไม่น้อย
พอแม่ไปแม่อันตราย
พอแล้วพอแล้ว รถไม่ฟังเลยฟังสิ หยุดพอพอพอ
เผาไปเลยทำหากินทำไม แม่งคัดกรองกะโหลก ร้อนมาไป พอแล้ว
มานี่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  แม่
เผาไปเลย